สวัสดีครับผมสปริงเท็บ OPO นะครับ วันนี้ผมจะมาตัดต่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมจะตัดต่อแล้วก็ผมจะลง YouTube ด้วย คลิปนี้ผมก็ลง YouTube ด้วยนะครับ ก็มาตัดต่อกันเลยนะครับ ง่ายๆครับ นี่วิธีการตัดต่อของผมนะครับ นี่ก็จะเป็น ของผมนะครับ ก็มาตัดต่อเลยครับ ตัดต่อโคตรง่ายโคตรง่ายครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้เจ้าตัวอักษร เป็นสีกราฟิก อันนี้ไหมอะ ผมก็ลืมๆครับไม่ได้ทำคลิปนาน ไม่ว่างครับ นี่ ก็เลยครับ ตัดต่อแบบนี้เลยนะครับง่ายๆ ก็ผมจะทำเพลง รัชโยนะครับเพลงเพื่อนกันมันดีแล้วนะครับ ไหนมองมาเนี่ยไม่เจอแล้วครับ ตัวเด็กตัวเด็ก ตัวเด็กครับไม่เจอ ไม่เจอแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับ ทำง่ายๆครับแต่ถ้าคนทำไม่เป็นก็ ยากครับ ทำจนทำเป็นแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ ก็ ตกลงข้างบนครับ แล้วเราก็มาตั้งนี้ได้เลย นะครับ มันจะสีก็กดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ สีก็ตรงนี้ครับ ก็เลือกสีกัน ผมว่าผมจะเอาสีชมพูครับ สีชมพูสีอะไรดีครับ เอาสีม่วงดีไหมครับลองดูนี่สีม่วง เอาสีม่วงดีกว่านะ สีม่วงมันนั่นกว่า สีม่วง นี่ดี ผมลองเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นสีนี้มันดูไม่ออก นี่ดีกว่าครับ แล้วก็ ผมก็จะเอาเพลงมาครับเพลงของพี่รัชโย นี่ ผมพูดไปเต็มเลยครับ <laughs> ทั้งหมดเพลงพี่นี่ก็ เกือบ4 นาที 3 นาทีเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ทำง่ายๆครับ ทำให้ดูเลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องตัดต่อแบบนี้เหมือนเดิม นะครับ ก็ ประมาณนี้ โอเค ก็เต็มไหมเนี่ย เต็มกับ เพลงนะครับ โอเคเต็มแล้วนี่ ต่อไปเราก็จะ พิมพ์อีกครับ เพลงแล้วก็ตัวอักษรเหมือนเดิมครับ คิดว่าตัดต่อโดยดีกว่าครับ ผมหาสระโอไม่เจออันนี้ ผมพิมพ์อาจจะช้าหน่อยนะครับ ผม หายากเนี่ย มันพูดง่ายๆคือมันหายาก เสร็จแล้วเราก็ตั้งตรงไหนดีครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกสีครับ เอาสีน้ำเงินดีไหมเนี่ยลองดู สีน้ำเงินดีกว่าครับ นี่แล้วก็ เคลื่อนไหว นี่ คลิปช้าช้าคลิปรี โอ้ มันมีให้เลือกหลายอันครับ นี่ผมจะเอาแบบนี้ อันนี้ จะเอาแบบ เมื่อกี้ผมเอาอันนี้ไหม โอ้ วันนี้ไม่ สั่นไว้นะ นิดดีครับ นี่ระดับ นี่แบบนี้ ก็ทำนี้ให้เต็มนะครับ ถ้าไม่เต็มมันจะไม่ขึ้นครับ ตัดต่อง่ายมากครับ นี่ แล้วก็จะมาตรงนี้ครับ มันจะให้เลือกคุณภาพครับ ผมเอาคุณภาพ Full HD ครับสูงสุดครับ กดนี้เลย แล้วกดข้ามครับ นี้ก็จะโหลด อันนี้เต็มแล้วเราก็ลง YouTube ได้ครับ ถ้าเราไม่โหลดอันนี้ก็มันไม่ลง YouTube ได้ เพราะมันจะไม่เด้งไปลงในไฟล์นะ มันจะลงในแอปนี้ นะครับ เพราะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมันเต็มแล้วเราก็ไปลง YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปตัดต่อคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็กดแชร์ให้ทุกคนได้มากดติดตามผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากช่อง สปริงเเท็บ OPPO ครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย